สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการแชร์ไฟล์กันนะคะ ขั้นตอนแรกก็เข้าที่ Control Panel นะคะเรามาเลือกที่คำว่า Network นะคะ แล้วก็มาตรงที่ Wi-Fi นะคะ กดเข้าไปที่ Wi-Fi นั่นเลยค่ะ แล้วก็เลือกตัวนี้ค่ะ แล้วก็ ไอ พี วี สี่ Address นะคะ ก็คือรหัสเครื่องของเรานะคะ เป็น ไอ พี ของเรา แล้วก็จดแล้วก็กดปิดได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วให้มาเช็คนะคะ จาก Turn off นะคะ เปลี่ยนเป็น Turn on ทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้แล้วก็กดดูนะคะ แล้วก็กด save ด้วยนะคะ ห้ามลืม save นะคะ พอเสร็จแล้วให้ย้อนกลับไปหน้าเดิม แล้วให้มาเลือกคำว่า Windows นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็มาเลือกที่ Turn Windows นะคะ เปลี่ยนจาก Turn on เป็น Turn off ค่ะ ทั้งสองอันเลยนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วพอจากนั้นนะคะเราก็ออกจากหน้านี้ได้เลย แล้วก็คลิกที่หน้าจอนะคะ เป็นคลิกขวาแล้วก็กด New แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่นั่นเองค่ะ สร้างว่าอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็กดเข้าที่โฟลเดอร์นะคะ คลิกขวาเหมือนเดิม เลือก Property นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเราหา Property ไม่เจอ ก็เลยกดใหม่นะคะ กดเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้เราเจอแล้วค่ะ แล้วก็กดมาที่ตัวนี้ค่ะ แล้วเลือกแชร์ แล้วก็กดสามเหลี่ยมนี้นะคะ เลือก everyone ค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วก็กด add นั่นเองค่ะ แล้วก็จะเห็น everyone ขึ้นให้เปลี่ยนจาก read นะคะ เป็น read and write นะคะ แล้วกดแชร์นั่นเองค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วก็กดปิดได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็มาตรงที่ค้นหา พิมพ์คำว่า ping นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่เลขเครื่องเรา ขีดด้วย T นะคะ แล้วก็ enter ขึ้นได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นเป็นการแชร์ไฟล์ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ยาวเลย พอเสร็จแล้วให้มาที่เครื่องเพื่อนค่ะ ให้กดคำว่าค้นหาเหมือนกันค่ะ แล้วค้นหาคำว่า run แล้วหน้าต่างตรงนี้นะคะ ให้ใส่เลขเครื่องของเราไปที่เลขเครื่องของเพื่อนค่ะ ก็รอสักพักหนึ่งนะคะ อ่ะ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นั่นเองค่ะ ก็กดเข้าไปก็สามารถเลือกไฟล์ของเรานะคะ ที่แชร์ไปที่เครื่องเพื่อน แล้วเพื่อนก็สามารถดึงไฟล์ของเรานะคะ ดึงลงเครื่องตัวเองได้แบบง่ายๆเลยค่ะ นี่คลิกออกมาแล้วก็กดโอเคค่ะ ค่ะ ตามนี้เลย ง่ายๆค่ะ